ไม่เป็นไรครับตอนนี้แดดแรงแต่ไม่ร้อนนะเพราะมันเย็น ไม่เหมือนกลางวัน โอ้โห แดดนี่คอแทบไหม้
เจอเอ็นไอผม เป็นเห่า
มาอ่าอย่างนี้นะครับยืนงั้นเลยยืนนั้นเลยครับย้อนแสงโอเค มามา มากล้องมาพี่มาอ่าอ่าทิฟฟี่เลย
เลยครับ
ครับหนึ่งสองสามครับ
นี่ครับถุงอยู่ครับ
โอเคครับผมสวยครับ
ขอบคุณครับอ่าร่วมใส่ถุงเลยครับนะบริจาคใส่ถุงเลยเลยครับ ไปเข้าไปเข้าไปเร็วลูกเข้าไป ใช่
ร้านค้าก็ได้
ขอบคุณครับ ระวังแล้วยายลงไม่ได้พี่หนึ่งพี่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายลงไม่ได้ติดผ้าถุง ติดผ้าถุงติดผ้าถุงอุ้มหลานด้วย ติดผ้าถุง
ไปไหนกัน
ไปไหน อ๋อ
อ๋อยายอาศัยมาลงนี่ โอ้ยอยู่เต็นท์นู่น
ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่สาวกำลังลงมาพอดี
อ๋อ
อ๋อ
มาพอดี
มามา
ได้ครับ
โอ้เหนื่อยนะครับ
กล้องมาไหมครับกล้องโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ครับ
โอ้ครับพอดีผม
เชิญเลยครับ
มาตลอด
สวัสดีครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี บริจาคเงินช่วยค่ะ
ร้านอยู่ไหน
นี่ร้าน
อ๋อ
โอเคครับผม
รุ่นใหญ่
ใบใบหนึ่งใบหนึ่งใบ
เดี๋ยวเรียบร้อยครับครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวออกออกก่อนรถเลยนะครับออกก่อนรถ
ไม่อยู่แค่ในเต็นท์นะพี่อยู่ใต้ต้นไม้อีกครับ
แซงเลยค่ะแซงเลยค่ะ แซงเลยนะคะระวังรถขวานะคะระวังรถขวานะคะ
เราลงมาหน่อยเดี๋ยวรถออกได้ง่ายๆครับ เออ
ชนคออยู่ครับข้างหน้า
แม่ไปกินหมดแล้ว เอกพันธุ์ไปกินหมดแล้ว
ถึงว่าเขาวิ่งนำตลอดครับ
เรานี่พวก เก็บเศษเลย
เก็บเศษครับเก็บเศษน้อยนงน้อยหนาเสสอยหมดหมด ของดีไปกินหมดแล้วครับ
เราเอาไปถ่ายรูปอย่างเดียว ให้ไปแล้วนะ ให้ไปแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ถ่ายรูปกำลังใจทำบุญ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะชาวบุรีรัมย์ที่วันนี้ได้มาต้อนรับคณะคุณ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะแล้วก็คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ
ครับเลยครับเลยครับมาแล้ว
ขออนุโมทนาบุญทุกคนนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญกับโครงการ
ได้ได้ไหมได้ได้ไหมจ้า
รูปดีกว่า
ให้ลูกให้ลูกค่ะให้ลูกให้ลูก
อ่าโอเค เอาเอากล้องมาฮะเอาน้องไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง เอาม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 า โอเคครับพร้อมนะเอาคุณยายมาเอาพี่มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสวยงามมากครับ สวยงามสวยงามมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามเอาหน่อยให้หน่อยหนึ่งสองสามโอเคครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเหลืออีกกล้องนึงขนีบอยู่ อีกกล้องหนึ่งครับอีกกล้องหนึ่ง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
กล้องไหนกล้องนี้ครับ
โอเคครับพร้อม หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคครับโอเคครับมาเลยครับเข้าคิวมานะครับเอากล้องมาเลยครับ
หนูเป็นคนถ่ายให้เขาขอถ่าย
อ่าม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 าลูกพี่ถ่ายกันข้างหลังหน่อยอ่าหน้าอันนี้
ให้เขาก่อนไม่เป็นไร
เย็นนี้นะคะขอเชิญไปเจอกันที่ที่ตลาดนะคะซอกกราวนะคะที่บุรีรัมย์
นี่ครับ
หกโมงเย็นนะคะน้องทัพทิมก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วยนะคะมีพี่ท็อปพี่ไทยด้วย
เดินไปไหนบ้าง ขับรถไปไหนทำไม ใคร
ซอกกราวซอกกราว
ขับรถไปไหน
ขับไปซอกกราว
ถึงแล้วเหรอตรงหน้าข้างหน้าเขาจบแล้ว
ใช่แล้ว
เอาถือแป๊บดิ
อ่าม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 าขอขอเดียวหน่อย
ขอเดียว
อ่าขอเดียวด้วยคน
เขาบอกว่าหอมแก้มได้
เอาออกมาลูกมา
บอกให้เราไปหอมแก้มคนนั้น
อ่าโอเคหนึ่งสองโอเคครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับ
ขอหอมแก้มมึงรันอ่ะ
ฮะ
เขาขอหอมแก้มมึงรัน
โอ้
เปล่า เขาบอกว่าหอมแก้มได้เขาบอกหอมแก้มมึงรัน
โอเคทางนี้กล้องนี้ครับตามองนี่ครับคุณยาย
เดี๋ยวหนูขออธิษฐาน
โอเคครับโอเคครับ
ยายเสียพอดี
มา
ใช่ค่ะ
เอามามาคู่นะถ่ายคู่นะ
พลอยพลอย
เอาโอเค
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะท่าน creator
หนึ่งสองเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอสาวๆก่อนครับ โอเค
เปิดผู้ใหญ่บ้านมาพร้อมเลย
แน่นๆ
อันนี้สามีผู้ใหญ่บ้านนะคะ
โอ้ยสามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ไหนผู้ใหญ่บ้าน
โอเคค่ะนู่นค่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านอยู่ทาง
นี่ผู้น้อย โอเค
ต้องนะครับ
ฝาก โอเคครับ มาแล้ว เตรียมกล้องไว้ครับเตรียมกล้องไว้เลยกล้องมากล้องมา เอากล้องมา
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
โอเคโอเคมา เอาเฮเราเอามาขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ร่วมทำบุญ
เดี๋ยวนี้นะครับนี่นะครับ โอเคเอารูปเป็นรูปนึงตั้งๆนะครับ โอเคโอเคครับผม
ขอถ่ายรูปคู่หน่อยค่ะ
คู่
ขอถ่ายคู่ค่ะขอถ่ายคู่
โอเคเอาคู่ครับมาพร้อม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งสอง โอเคครับ
งอนหนึ่งงอน
ไปไปน้ำแป๊บนึงไปไหน
กินน้
นี่ครับเข้ามาโอเค เข้ามาหมู่ไม่รู้จะถ่ายใครถูกนะครับ อันนี้กล้องนี้นะครับกล้องนี้ โอเคพร้อม นะครับผมถ่ายไม่ถูกเลยมันเยอะ
สามีผู้ใหญ่ คนไหนครับสามีผู้ใหญ่
มาใครต่อ
อ้าวใครถ่ายแล้วแบ่งกันนะครับข้างหลังรออยู่
ทุกคนครับได้ถ่ายทุกคนครับได้ถ่ายทุกคน ครับผม โอเค
นักเรียนอยู่ไหน
ใครมีมือถือเอามือถือตัวเองเนี่ยจะได้รูป แล้วอ่า ไปครับเด็ด
รอหน่อยนะครับถ่ายไม่เลิก
ไหนมาครับมา ไปนะครับขอให้คนอื่นได้ถ่ายมานะครับถ่ายแล้วก็ไปนะครับเอากล้องอยู่ไหนเอาไป เอาเอาอีทอยู่ไหนอีทเอา เอาไป
สองหมู่สองหมู่สอง
สองหมู่ไปเลยเดี๋ยวไม่ทันไป กล้องอยู่ไหนครับมา มามามาข้างหน้าออกนะครับจะถ่ายรูปหมู่ไว้นะครับเห็นรูปกล้องนี้นะกล้องนี้ เอาเอากล้องนี้นะจะได้เห็นหมดนะพร้อมนะ พร้อมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาหันมานี่นะครับหันนี่นะครับ เอามามาเอาเข้าให้เต็ม เอายังเอาเอาพร้อมนะหนึ่งเดี๋ยวเห็นหัวอยู่ เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมาโอเคครับผม
ทีละคนใครจะถ่ายคู่ทีละคนนะครับ จะถ่ายเดียวทีละคนนะครับทีละคน กล้องนี้นะ
ถ่ายแล้วออกนะครับจะได้รู้ว่าใครถ่ายไม่ถ่ายนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตใช้กล้องนี้กล้องเดียวนะ
เอาเอาพี่ผู้ชายเนี่ยเจ้าของกล้องเนี่ยเข้ามาเลยครับมา
ทีละคนเนี่ยกล้องเดียวไปเลยแล้วเดี๋ยวแบ่งกันอ่าแต่หมู่แล้วแต่หมู่เลยหมู่ได้หมู่เลยแล้วแต่ ครับถ่ายลูกถ่าย
กล้องนี้นะครับ โอเคจัดเรียบร้อยอ่ะต่อมา
มามาพี่มา อ่าอ่า เอาพี่ผู้ชายหน่อยข้างหลังเอา
อยู่ไหนกล้อง
อ่าอ่า
อ่าอยากถ่ายอ่าถ่ายกันเต็มที่
ถ่ายเต็มที่ครับถ่ายเต็มที่ อ้าว โอเคเดี๋ยวนะอ้าว โอเคครับมา
เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับเอามาเลย
ไป
ไปเลยอ่าหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยครับ
โอเค
มาถ่ายไปยังถ่ายถ่าย ถ่ายยายตั้งตั้งเปิดกล้องเลยเข้าไปด้วยยายเข้าไปด้วยมาเดี๋ยวถ่ายให้เข้าไปยืน อ่ามองกล้องมองกล้องลูกหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยครับ ทีละคนไวทีละคนไวไม่ต้องเรียกแย่งกันทีละคนจะไวอ่าถ่ายแล้วออกถ่ายแล้วออกครับไว
ครับใครถ่ายแล้ว
โอเคมาอ่ะมามามาอ่าเขาเดี๋ยวไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงผู้ใหญ่ก่อน เอาป๊อปเข้าไปเลยนะฮะ ถ่ายยังเรียบร้อยแล้วครับอ่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ข้างหลังเตรียมปืนแล้วนะข้างหลังเตรียมปืนแล้วนะ
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน อ่ะเข้าไปอ่ะนี่เลย หนึ่งสอง
เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะเดี๋ยวข้างหลังรอคิวนะ
เดี๋ยวครับถ่ายเร็วๆครับถ่ายเร็วๆต้องกดไว้อย่าไปตั้งเวลาโอเคอย่าไปตั้งเวลาครับ ใครถ่ายกันหน่อย อย่าตั้งเวลานะครับอย่าตั้งเวลานะครับโทรศัพท์อย่าตั้งเวลานะครับมันช้า
หน้ากลางเลยครับ
อ่า เอามาเลยอ่ะหนึ่งกล้องสวยๆกล้องใครสวยที่สุดมาถ่ายให้หน่อย
หมอนี่นะกล้องอยู่นี่นะ
อ่ากล้องใครสวยสุดถ่ายหน่อย
สองสามผมไม่รู้นะครับ
ขออนุโมขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมทำบุญสร้างกุศล
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
ท้ายนะคะ
โอเคนะครับ
แล้วถ้าวันนี้เราไปเจอกันที่ถนนคนเดินฟักกาวก็ได้นะคะมีน้อง
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าถ่ายกันเดี๋ยวผมจะบอกให้เดี๋ยวจะจัดให้ทีละคนละไว
วันทูคอโอเค โอเค
เรียบร้อยอ่าเรียบร้อยครับ อ่าไปงูนอ่าภาพเดียว อ่าเร็วเร็วเร็ว เนี่ยเนี่ย อ่านี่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 อ่ะใจตังค์แล้วล่ะอ่ะหลบเลยอ่ะ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้เราส่งให้
วันทูที วันทูคอวันทูเอ็กซ์ ได้ครับโอเคหมดยังครับเชิญครับหัวหน้าตรงกลางนี่ครับ
ด้านด้านนี้ค่ะ
ครับหนึ่งสองสามครับ
รออยู่
อ่ะถ่ายกับพุ่มกับก่อนก็ได้ค่ะ
เชิญตรงนี้ครับหัวหน้าเชิญเลยครับตรงกลาง เอามามอบเงินด้วย
ครับ ไม่กินน้ำเย็นครับ
ตรงนี้นะหนึ่งสอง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  หมดแล้วนะครับโอเค ไหนอ่ะ เดี๋ยวกล้องมันหายไปแล้วเหรอมาแล้ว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 เอามา อ้าวยังไงต่อ ก็รูปหมูอีกอ้าวโอเค
ถ่ายเลยถ่ายเลย
มาครับหันหน้ามาหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคครับพร้อมหมด
โอเคเรียบร้อยครับอ่ะซิลฟี่เลยซิลฟี่ไปเลยได้ไวครับซิลฟี่เลย
กล้องใครได้กล้องเพียมา
อ้าว
ใครถ่ายกล้องนี้เดี๋ยวส่งให้
อ่ะคนเดียวคนเดียวคนเดียว
กล้องนี้อ้าวพร้อม
ซิลฟี่อยู่
อะไรเยอะไปหมดแล้วครับเอา ไม่รู้กล้องไหนแล้วครับมันแทรกไปหมดเอาเนี่ยเอามาพร้อมหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอเคครับ
ครับ
ไป
นะครับ
แอดมา
อ้าวโอเค
เข้ามาเข้ามา ครอบครัวครับป๋าอย่าเพิ่งให้เขาครอบครัวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเข้าเอาครอบครัวเดียวกันเหรอเอาอย่าผลักผมบอกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปไม่เชื่ออ่ะใจเย็นเดี๋ยวค่อยเข้าไปครับทีละคนได้จะได้ไว เข้าไปยืนเบียดๆกันช้า
เรียบร้อย
อ่ะเข้าไปเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขารออยู่อ่าผมต้องบอกอย่างนี้นะอ่านี่
กล้องออยกล้องออย
อ่ะนี่กล้องนี้กล้องนี้เดี๋ยวเขาถ่ายให้โอเคจะได้ไวตั้งไว้เลย ตั้งเจ๊ตั้งไว้เลยอ่ะมามาเข้ามาเข้ามา เอายังไงรวมกันเลยนะสามคนอ่าสามคนมา อ่าสามคนโอเค
บัดยั้งกดหัวคือเป็นยิ้มแบบนี้
อ่าโอเคครับเรียบร้อยนะครับไปต่อครับ ถ่ายรูปนี่เป็นอะไรที่สนุกนะครับแล้วก็ ทุกคนมีกล้อง
ยาวเลยครับ
ฮะ
ข้างหน้าแจ้งมาว่ายาวเลยครับ
ไม่มีคนเลยเหรอ
ครับผมเดี๋ยวไปเจออีกทีรถแห่นะครับรถแห่แล้ว
เฮ้ย รถแห่ต้องฟุ้งดิแป๊ะ
มาแล้วมาจอดแล้วเนี่ย
ฟุ้งเลยนะ
จอดครับ
โอเค
กี่กิโล
กี่กิโลกี่กิโลรถแห่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอขอมีกล้องไหมครับกล้องโทรศัพท์มีไหม เอามาโทรหน่อยถ่ายรูปหน่อยเป็นที่ระลึกอ้าวไหนว่าเดี๋ยวไม่ชอบไปมีไหมถ่ายรูปถ่ายรูปที่เป็นที่ไอ้ที่ระลึกหน่อยนานๆเจอที มีโทรศัพท์ไหม เก็บไว้นานๆเจอที แล้วจบเลยใช่ไหมแป๊ะแล้วจบเลยไหม แล้วจบเลยไหม
โอเคครับตรงลงหน้าทีพีนะครับ นะครับอีกหนึ่งกมหน้าโรงงานซีพีครับ พี่อะไรนะ
หนึ่งกมเหรอ
ขับรถเมล์รออยู่หน้าโรงงาน
อ๋อครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปใจเย็นไม่ต้องรีบเป็นใจเย็นๆนะไม่รีบไม่รีบ
ขอบพระคุณ พี่น้องชาวอำเภอลำปลายมาศนะครับ
บ้านสวยนะครับเนี่ย
ทุกท่านนะครับที่วันนี้
บ้านสวย
ได้มาร่วมทำบุญกับโครงการ
พี่เจ้าของบ้าน
สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดสุดท้ายสองนะครับ
อ่าถ่ายบ้านเขาด้วย
เพื่อดูแลผู้สูงอายุไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ตลอดเส้นทางนะครับน้ำสิงนะครับ น้ำดื่มตาสิงนะครับตลอดเส้นทาง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านี่ที่แป๊ะขับครับ อี เอ็ม อี เอ็ม นะสนับสนุน ตลอดเส้นทางนะครับสามร้อยกว่าหกร้อยกว่ากิโลนะครับเราจะเดินทางด้วย นะครับ
น้ำมันแห้งกว่าหรอ ไม่น่าจะแห้ง โอ้จะถ้าแห้งแห้งไปแล้วมั้ง ไม่แสดงว่าฝนมันตกอะ ไม่ได้แห้งไปแล้วล่ะ แต่น้ำเน่าว่าหรอก เนี่ย ไม่ได้หรอกแป๊ะ
ไปมาไม่ได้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 
น้ำมันเป็นน้ำแข็ง
ใช่
ตอนนี้ดอกกุหลาบเงียบไปครับ
กำลังหาทาง หาบ่อปล่อยหอยปล่อยหอย เราไม่อยากเวลาตายแล้วไม่อยากพูดอาละหอยอาละหอย อยากจะท่องอาละหัง ไม่มีเลย แปะ แปะถ้าไม่มีก็ ใบชมพู
ตาตูตาตูด
แกงน้ำสุกขิกนะ
หยอกหยอกโอ้โหตอนสมัยเด็กๆชอบมาก
หอย
ดูนี่
จุ๊บ
ตุ๊บตุ๊บ หมาจิ้มฟันไว้ข้างๆอันนึง โอ้โหแล้วมาเจอลูกมันนะนะปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห เขาบอกช่วงเดือนสิบสองครับลูกจะเต็มท้องมากครับกินอยู่หูไม่ชอบเลยครับ
กินแล้วต้องคายอ่ะผมเจอลูกมัน
กัดกินทรายครับ
หนูขับมั่งดิแม่ก็นั่งมั่งเราขับมั่งดิ
นี่เนี่ยมาเติมยิ้มหน่อยโลกปากแดงเลย
ไปครับพี่
ไกลเลย
ครับ ไปพี่หนึ่งไหมไหม โอ้โหโทรศัพท์ เดี๋ยวอยู่บนรถแป๊บนะครับ ดูข้างทางก่อน